นี่เลยครับโอ้ภาพสวยมากเลยภาพนี้ เป็นภาพ background ด้านหลังของหลวงพ่อโต
โอ้โหแสงมีแสงสะท้อน
แห่งวัดกลางบ้านเกาะ นี่
เข้าโบสถ์ก่อนไหมแล้วโบสถ์ปิดเปล่าโบสถ์โบราณ
แล้วด้านหลังนี้ อ่ะเดี๋ยวลองเดินไปดู
เดี๋ยวไปดูโบสถ์โบราณก่อนนะคะ
ไปดูโบสถ์ก่อน
ในนี้เราเคยมาสักการะบูชา จะมีโบสถ์โบราณ อายุเป็น100 ปี
เกิน
เกินพันปี คือว่าปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยเปิด
อันนู้นจะเป็นโบสถ์ โบสถ์ใหม่ด้านนู้น
โบสถ์วิหาร
อ๋อเปิด
โหเปิดด้วย
นี่เลยมาดูเลย
เรา มีบุญอีกแล้ว
เพราะว่าด้านหลังนี้ก็จะเป็นแม่น้ำน่านนะครับ
เขาก่อเจดีย์ทรายกัน
ด้านหลัง
เมื่อกี้ถ้าเราออกจากอาหารแลบัวมามันมีซอยเล็กๆ ตัดเข้ามาโผล่ตรงนี้พอดีเลยแต่เราขับรถอ้อมออกขับรถมา
เปิดอยู่ครับ นี่เลยครับ
ปกติ
นี่แหละที่เขาเรียกว่า
เราจะไม่ค่อยได้มาบ่อยนะคะ
โบสถ์เรือสำเภา
โบสถ์เรือสำเภาเป็นโบสถ์โบราณ
เป็นโบสถ์เก่าโบราณมากนะครับ ดูก่อนพี่น้อง วันนี้พามาชมวัตถุโบราณจริงๆเขาเรียก ไม่ใช่วัตถุที่ เขาเรียกอะไรนะ
อุ้ยหอมด้วยจ้ะหอมหอมดอก
เป็น โบราณวัตถุที่ทรงคุณค่ามากๆครับ
ดอกอะไรนะ
ไหน
จำปูก้ามจำปูจำปา
ดอกจำปีเขาเรียกดอก
ภาษาฝรั่งเขาเรียกดอกอะไรนะ
อันนี้เขาเรียก ที่องค์สมเด็จพระเทพท่านมาตั้งให้ใหม่ ก็คือจะเป็นดอก อะไรนะเป็นมงคลละ
ชวนชม
ชวนชมใช่ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบนมัสการ
ดอกชวนชม
เป็นบุญของเรานะปกติถ้าเขาจะไม่ค่อยเปิด
เรามาทุกรอบก็จะเปิด บางคนบอกว่ามาไม่เคยเปิดเลยนะคะ
เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ สาธุ
เป็นโบราณมาก เก่าแก่มากเลย
เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับเดี๋ยวเราจะมากราบหลวงพ่อกัน เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันด้านนอกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกราบพระแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตนะครับโอ้ หลวงพ่อท่านจะมาทำวัดกัน
อ๋อ
ทำวัดแหละครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับผม เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่มาก
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาร สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโก
มาครับเดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศด้านหน้า ข้างๆโบสถ์ข้างๆวิหาร สำเภา ด้านนอกก็จะเป็นอนุจะเป็นโบสถ์อีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับ สวยงามมากๆอันนี้จะเป็นงานสงกรานต์ที่ผ่านมา ก่อพระเจดีย์ทราย นี่เลยครับ สวยงามมากเลยพี่น้อง สวยงามจริงๆเลยพี่น้องเลย อันนี้เขาเรียกบอนไซใช่ไหม เมื่อวานนี้คุยกับเจ้าคณะอำเภอท่าปลา ท่านบอกว่าท่านก็ยังไม่ได้เข้ามา ชมความงามของโบสถ์วัดกลาง ซึ่งเป็นโบสถ์ เรือสำเภา ท่านก็ยังไม่ได้มีโอกาสเข้ามาชมเลย วันนี้เป็นโอกาสดี คุยกับท่านเมื่อวานนี้เราบอกแล้วบอกว่าผมก็ไปสักการะบูชามาแล้ว ท่านก็บอกโหดีใจด้วยเป็นโบสถ์ที่ สวยงามจริงๆนะครับ ดูตรงบายนู้น ช่อฟ้าใบระกา สวยงามมาก อันนี้จะเป็นพุ่มของกล้วยไม้ป่า สวยจริงๆนะครับ ไม่ได้พูดเล่น มาด้านหน้าดิเด้อ แล้วก็ด้านล่างของหลวงพ่อโตนั่นก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ โบสถ์นี้จะเป็นโบสถ์ของ โบสถ์เก่าจริงๆนะพี่น้องไม่ใช่ว่าโบสถ์ เพิ่งจะสร้างนะครับ เป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์โบราณจริงๆนะครับ อย่างนี้เลยนะจ๊ะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเข้ากราบสักการะบูชา สาธุสาธุ
ไหน
อยู่ในนี้จ้า
เข้าไปตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
ไหน
ขึ้นมาโบสถ์เนี่ย
เข้าทางไหน เราสวดมนต์กำลังเพลินหันมาเจอหลวงพ่อนั่งสมาธิอยู่ข้างหลังอ่ะ
อืม
ท่านแล้วทำไมป้าไม่นั่งสมาธิเลยล่ะ
นั่งทำไมหรอ
ฮะ ทำไมไม่นั่งสมาธิสัก
เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าครับ สวัสดีนะครับผม
น้องไม่เห็นนะน้อง